กทปส.จัดงาน BTFP Showcase สองพันยี่สิบห้า ที่สามย่านมิตรทาวน์ เปิดเวทีโชว์ แปด โครงการวิจัยและนวัตกรรมเด่น จากหน่วยงานชั้นนำของไทย อาทิ แพลตฟอร์มปัญญาประดิษฐ์ ระบบเฝ้าระวังโรค แพลตฟอร์ม Edge Computing อุปกรณ์ถอดรหัส ห้าจี เรดาร์ตรวจจับโดรน ระบบเกษตรชุมชน และโครงการพัฒนาบุคลากรผลิตบริการเสียงบรรยายภาพเพื่อคนพิการ โดยภายในงานมีเสวนาเรื่องการพัฒนาบุคลากรด้านคอนเทนต์สู่ระดับสากล Short Talk จากผู้กำกับรุ่นใหม่ และพูดคุยเทรนด์ภาพยนตร์กับ นน—ชานน พร้อมกับกิจกรรม Interactive Game สร้างสีสันให้ผู้เข้าร่วมงาน โดยมีนักเรียนนักศึกษาให้ความสนใจจำนวนมาก งานนี้จัดขึ้นเพื่อเผยแพร่งานวิจัยที่ได้รับทุนจากกทปส.และสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่เข้าสู่วงการวิจัยมากขึ้น